แม่แตงโมรู้แล้วใครนำซีดีปริศนามาวางไว้หน้าบ้าน จากกรณีนางพนิดาสิริยุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโมนิดา ได้นำหลักฐานที่มีคนมาสอดไว้ที่ประตูคอนโดของคุณแม่ พบว่าเป็นซีดีที่มีแผ่นเพลงวงร็อกฮาร์ดคอร์ชื่อดัง ที่มีเนื้อหาเพลงรุนแรง และข้อความที่อ่านไม่รู้เรื่อง ซึ่งข้างในแผ่นซีดีนั้นมีตัวหนังสือประหลาดอ่านไม่ออก แต่ซีดีแผ่นนี้ไม่ใช่แผ่นซีดีของวงตามปก จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อนำมาเข้าแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบว่าใครเป็นผู้นำมาวางไว้ด้วยเหตุผลใด จึงหวั่นเกรงว่าอาจจะเป็นการข่มขู่จากผู้ที่ไม่หวังดีหรือไม่ ซึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณแม่แตงโมก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทราบตัวแล้วว่าใครเป็นผู้นำซีดีแผ่นดังกล่าวมาวางเอาไว้ นั่นก็คือเพื่อนบ้านที่อยู่คอนโดเดียวกัน เป็นคนนำมาเสียบไว้หน้าห้อง ซึ่งเพื่อนบ้านคนนี้เขาสติไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ไม่มีพิษมีภัยอะไร และบอกว่าตนนั้นเป็นคนเอาซีดีมาให้เอง เพราะว่าเป็นห่วงแตงโม ส่วนที่มีคนนำอักษรประหลาดที่เขียนบนปกซีดีไปแกะรหัสตีความต่างๆนานา ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตปริศนาของลูกสาวนั้น ตนเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน